มาจะมวยจะคุยเลยมากดค้างกดชิปค้างอุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยกำลังดูดเลยดูดจุดูดจุ โอ้โหดูดแบบดูดจุอ่ะสวัสดีครับคุณยาย โอ้โหดูดจุโอ้โหอร่อยไหมฮะ ควรไปทางไหนวะเนี่ย อุ้ยเชิดสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนะวันนี้นะครับเรามาอยู่ในช่วงอยากหัวใจวาย EP ที่ 2 นะครับผมนะซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive 2 ซึ่งบอกก่อนเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเล่นเกม ผีแล้วก็คนไทยสร้างนะครับ ก็อาจจะ เป็นปรากฏการณ์ รูปแบบใหม่ที่เราจะได้มาลองกันนะครับเริ่มเกมกันเลยดีกว่า มันยากหรือง่ายวะ
ฮัลโหลติม
อ้าวเจนเหรอ นี่ดิวนะ ติมอยู่หรือเปล่าอ่ะโทรเข้ามือถือมันก็ไม่รับเลยอ่ะ
เอ่อ ดิวเหรอ ติมไม่อยู่ค่ะ <laughs> ออกไปตั้งแต่เช้าอะเห็นว่ามีงานด่วนต้องรีบไปเคลียร์บอกว่าเสร็จแล้วจะรีบกลับมาค่ะ แต่ยังไม่เห็นโทรกลับมาเลยนะ ท่าทางคงยุ่งมาก
อะ แต่นี่มันสงกรานต์นะนี่ยังจะทำงานอยู่อีกเหรอ เห็นนัดกันไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าปีนี้จะไปเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่กันนะ
เมื่อคืนก็ช่วยกันแพ็คกระเป๋าแต่ทำไงได้ล่ะก็งานมันกระทันหันติมก็เลยต้องเลิกงานก่อนยิ่งเดี๋ยวนี้ตำแหน่งสูงขึ้นแล้วด้วยอะ
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงว่าจะไปเที่ยวสงกรานต์เชียงใหม่
เห็นบอกว่าจะรีบเคลียร์นะคะ แต่ว่าดูเวลาแล้วคงไม่ทันแล้วล่ะ <sighs> ช่างมันเถอะ ว่าแต่ดิวมีอะไรหรือเปล่า
เอ่อ ไม่ได้มีอะไรหรอกนึกว่าจะไปเชียงใหม่กันก็เลยโทรมากะจะฝากซื้อแคบหมูเฉยๆแต่แบบนี้มันหยุดยาวเจนก็ไม่ได้ไปไหนเลยสิ
อืมไม่เป็นไรแล้วค่ะ เจนก็ทำนู่นทำนี่ไปตามเรื่องได้อะ พักนี้หาเวลาทำสวนดอกไม้หน้าบ้านอยู่ <laughs> สงสัยจะได้เลิกสักทีละ
<laughs> อย่าคิดมากเลยติมมันก็เป็นคนจริงจังแบบนี้นั่นแหละ ยิ่งมันเพิ่งจะขึ้นตำแหน่งหัวหน้าก็เลยต้อง active หน่อย จะว่าไปแล้ววันหยุดดิวก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะ ถ้าอยากให้ไปช่วยลงต้นไม้ก็บอกได้เลยเดี๋ยวไปช่วย
<laughs> โอ้ยไม่เอาหรอกเจนเกรงใจ่อ่ะ
ฮั่นแน มีพิรุธ
<laughs> เพื่อนเพื่อนกัน มีอะไรให้ช่วยก็โทรมาได้เลย
ฟรีนโซนในน้อง
งั้นเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่แล้วกันนะ
กว่า 37,000 ครั้ง
โอ้โห
หยุดรถยนต์ไปแล้ว 900 กว่าคัน
ถือว่าเยอะนั่นแหละ
เฉพาะวันที่ 14 เมษายนนี้ เกิดอุบัติเหตุ 603 ครั้ง
อ่ะฮะ อ้าว เมียกูไปละ
อืม สวัสดีค่ะ
เฮีย
เฮ้ยนี่ฝันร้ายเหรอ เหมือนจริงชิบหายเลย
เหมือนจริงชิบหายเลย โอเค หมุนได้เดินได้ WASD นะครับโหท้องฟ้าข้างนอกท้องฟ้าแปรปรวนวิปริตทันใด เปิดได้อันนี้เปิดอะไรอะ สรุปมันกด E เลยอ๋อ E โอเคอันนี้คือห้องน้ำนะครับ เข้าได้ไหม ไม่ได้ กระจกก็ยัง <laughs> ไม่เห็นตัวเราอยู่ดีโอ้ขวดเหล้าโอ้ my god ขวดเหล้าขวดเบียร์นะฮะ หลังจากที่ เมียของเราหายไปก็ ดื่มกินทุกวัน นะครับ โอ้ ทำไมบ้านมัน วังเวงอย่างนี้วะ เรายังวิ่งไม่ได้อะ อ้าว สวัสดีครับ
ประชาชนพากันแตกตื่นจากปรากฏการณ์สุริยุปราคาขณะนี้ เนื่องจากนักครุศาสตร์และนักดาราศาสตร์
เฮียโทษ ทีวีเปิดเองไอ้เชี่ย มีอิทธิฤทธิ์
ล่าสุดได้มีการคำนวณว่า
บ้านกูมีกุมารทอง
ดวงจันทร์จะเริ่มเคลื่อนตัวเข้า
เฮ้ยติม ทำไมติดต่อไม่ได้เลยอ่ะมึงปิดมือถือเหรอวะ คนที่ทำงานเขาเป็นห่วงมึงกันนะเว้ย กูเองก็เป็นห่วง เฮียมึงก็ดื่มให้มันน้อยๆลงหน่อยดิวะ ร่างกายมันจะไม่ไหวเอา ถ้ามึงมีอะไรอ่ะมึงโทรหากูได้ตลอด กูอยากให้มึงกลับมาเป็นเหมือนเดิมเร็วๆว่ะ ทุกคนเขารอมึงอยู่นะ
กลับมาเป็นเหมือนเดิมเร็วๆ กูก็เป็นคนปกติไง แต่เมียกูหายอะประเด็น อันนี้เป็นโอ้โหห้องทำงานมันก็ไม่เว้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานประจำวันที่29 2556 เวลา 9:26 นะครับ นายชาติชัยทับลอยนะผมหรือติมโอเคเราเป็นติมกูนึกว่าติมคือเมียกูติมอายุ34ปีบ้านเลขที่12หมู่6ตำบลปากน้ำอำเภอเมือง <laughs> จังหวัดสมุทรปราการ <laughs> สมุทรปราการมาสน.เพื่อแจ้งว่าเมื่อวันที่29พฤษภาคม2556เวลา 3:30 น.ผู้แจ้งเดินทางกลับมาถึงบ้านได้พบว่านาง นิทลินเหรอ นิทลินยา ได้หายตัวไปตั้งแต่เวลาดังกล่าว จนบัดนี้ยังหาตัวไม่พบรวมทั้งสภาพในห้องของนาง นิลินยาใช่ไหมมันนิลินยาใช่ไหม นิลินยาที่ละเกะละกะข้าวของกระจัดกระจายเหมือนมีการต่อสู้เกิดขึ้นจึงเดินทางมาลงบันทึกเป็นหลักฐานรตอ.เมตตาสืบวงศารองสวสอบสวนรับเรื่องไว้แล้ว จึงได้ลงชื่อไว้เป็นหลักฐาน โอเค เราไปแจ้งความเพราะว่าแฟนเราหาย อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อของครอบครัวนะครับ ครอบครัวเจน อาริม อานิต อ่ะฮะ พัดหาเบอร์ไม่ได้ ดิวถามแล้วนะครับ ดิวนี่น่าจะเป็นคนที่โทรมาอยู่แล้วปะผมว่ามันต้องเปิดได้สักอย่างเนี่ยมีแต่เนี่ยเว้ยอะไรอะไดอารี่ของเจนเมื่อ 10 เมษายน 2013 นะครับ ข้ออ้างเดิมๆอีกแล้วอ่ะ กับการเข้าสังคม ไม่ก็ว่าเพื่อความก้าวหน้าในอนาคตบ้างแหละ สังสรรค์กันจนคอแข็งแล้วมั้ง สุดที่รักของฉัน ครับเว้ย อะไรอ่ะ กุญแจฮะ เอาแล้ว ได้กุญแจแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดห้องนั้นดีกว่า ไขไป โอ้ ห้องของเจนอย่างนั้นเหรอ
อืม โอ๊ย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 เป็นบ้าเลยวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ๊ยทำไมปวดหัวจริงงี้วะ
โอ้ย ทำไมมันปวดหัวอย่างเงี้ย แล้วก็สลบไป ถึงคราวที่เราจะต้อง
<coughs> ป่าเลยวะ
อยู่ป่าเหรอ
มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
เออ กูก็งงเหมือนกันนะ มึงมาได้ไง ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย โอ้ มีไฟฉายข้างหน้า ขอไฟฉายหน่อยได้ไหม โอ้โห ไฟฉาย ไฟฉายจีน F เพื่อเปิดไฟฉาย ปิดไฟฉาย โอเค เปิดเลยแล้วกัน โอเค กดชิป อะไรอะ โอ้ เชี่ย หมูตาย กดค้าง กดชิปค้าง อุ้ย เชี่ย เดินตามทางไปว่ะ เฮ้ย เสียงอะไร อีหยัง มึงเป็นกระสือ ฮะ วิ มีคน เฮ้ย มันมีคน ท่านผู้ชมมันมีคนอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ขวาน เอาไม่ได้ กระโดดได้ไหม กูปีนเห็ดขึ้นไปเก็บได้ไหมเนี่ย มีคนเดินไป น่าจะฝั่งตรงข้ามนั้น หรือว่าตรงนี้วะ โห บรรยากาศ ไม้ด้ามยาว เอาไปสอยขวาน ทางกลับนี่มีแน่ มาเลย มันจะมาอะไรก็มาเหอะ จะมาจะมวยจะคุยอะไรมา นี่เสียงเดินแม่งแบบเหมือนมีใครเดินตามหลังเลยวะ ฮะ อ๋อ อีกา อีกา ใจเย็น ใจเย็นสุดหล่อ โอเคงัดมันลงมา เปาะ ได้ยัง โอเค ได้แล้วจำหน้ามึงแน่เหี้ยผี เอ้ย อุ้ย อะไรอะ โชโหนก นี่ไงมึงร้องเยอะเกินไงอีกาไงมึงตายเลยไงมึงโดนเหี้ยอีมิงอ่ะมึงโดนอีมิงกระซวกอุ้ยเชี่ย เฮ้ยมึงมาสองรอบติดไม่ได้เลย อ้าว หักเลยขวานกูขอเก็บขวานไว้จามหน้าผีไม่ได้หรอสวัสดีครับ มีใครอยู่บ่ครับ โอเค save อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีมือออกจากศาลมาด้วยโอ้ทะลุ multiverse วิ่งไปเลยดีกว่าเสียเวลาว่ะ อุ้ย shit โอ้ควรไปต่อหรือจะปิดแค่นี้ แล้วอยู่ไหนเนี่ยประเด็น ลงได้ไหมอ่ะ ควรไปซ้ายหรือขวาวะไม่นะกวางน้อยอันนี้มันกวางจากลุงซานต้านี่ว่ะแต่อย่ามีซานต้าคอยปอบ ก็แค่เกาะเอวฉัน แค่อยากจะติ้ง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 
เฮ้ย
หุ้ย
โอ๊ย ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเชี่ยขี้เว้ยกระสือกระสือจริงด้วย ว่าแล้ว มันต้องมี jump scare เว้ยนั่นไง อุ้ยกำลังดูดเลยดูดจุดูดจุ โอ้โหดูดแบบดูดจุอ่ะสวัสดีครับคุณยาย โอ้โหดูดจุโอ้โหอร่อยไหมฮะ <gasps> คุณป้าหาย ควรไปทางไหนวะเนี่ย อุ้ยชิต เชี่ยเอ้ยเว้ยเสียงบทสวดเขมร เฮ้ยบทสวดกุนขแม เดี๋ยวบทสวดกุนขแม โอ้บทสวดแรงบทสวดแรง บทสวดร้ายแรง อุ้ย บทสวดขแมได้ผล โห กูอยู่ไหนวะเนี่ยกูอยู่สวนป่ากล้วยใครเนี่ย อ้าว loading โหแม่งลอยเต็มเลยไอ้เหี้ย Stranger Things แม่งลอยเต็มเลย โอ้โห วัวตายหมดอ่ะเหี้ยป้าแม่งดูดเป็นดูดซอยจุ๊บหมดเลยอ่ะสวัสดีครับ โอ้โหเปิดประตูต้อนรับอย่างนี้ดีดีดีมีโอ่งให้กูหลบไหม โอ้ยสวัสดีครับ มา เมื่อคืนติมก็ยังกลับบ้านดึกเหมือนเดิม ครั้งนี้ติมบอกว่า จะเป็นที่ต้องไปกินเลี้ยงกับหัวหน้า แล้วก็ติมเองก็ไม่ใช่คอเหล้าซะด้วยสิแต่ติมเขาก็บอกนะว่าปฏิเสธก็ลำบากใจเราเองก็เข้าใจแหละว่ามันต้องมีบ้างทำงานก็ต้องมีสังคมบ้างแหละแน่นอนว่าเจเป็นคนใจดีอีอีแอบชมตัวเองนิดนึง อีกใจนึงเราก็อยากให้เธอกลับบ้านมาอยู่กับเราเร็วๆมากกว่าเกรงใจหัวหน้าได้แต่พ่อบ้านต้องเกรงใจเรามากกว่าสิ ถูกต้องแต่กูก็ไม่รู้ว่าเขาจะไล่กูออกไหมเดี๋ยวประเด็นสวัสดีครับ จิ้งจกร้องทัก อย่างนี้แสดงว่ามีรางอันนี้เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้อันนี้อุบะ อุบะคืออะไรอ่ะอุบะคือดอกไม้ที่ร้อยเป็นสายสำหรับห้อยกับมาลัยหรือห้อยประดับตกแต่งแต่ของแบบนี้มันไม่ควรเอามาตกแต่งไว้เชื่อมันเหมือนแบบ ยังไงไม่รู้เลยอ่ะ โอ้โหปิดไฟก็น่ากลัวน่ากลัวไอ้เหี้ย มีของกินไหมหิวว่ะ ไข่ต้ม อันนี้ เป็นรูปภาพโบราณ ก็ล็อกด้วยเชือกนอกนั้นก็เข้าไม่ได้แล้วอ่ะ มีแต่เนี้ย
อีกแล้ว เอาอีกแล้ว สอนกี่ทีไม่รู้จักจำ มือเป็นตะคริวหรือยังไงถึงได้เกร็งแบบนั้น ใช้ไม่ได้แกเนี่ย เกิดเป็นหลานฉันเสียเปล่า ไม่ได้ฉันไปเลยสักอย่าง ไม่เอาไหน ดูอย่างน้องแกสิ ไหน หนูรำให้พี่เขาดูสิลูก
ไหนหนูลองให้พี่เขาดูสิลูก
ดี สวยมาก เอายกแขนขึ้นอีกนิด แบบนั้นแหละดี อีหนูย่ออีกหน่อย เออ ดี เห็นไหม ดูน้องแกเป็นตัวอย่างอนาคตไกลแน่ๆ ลูกเอ้ย เอ็งอย่าลืมย่านะ ได้ดิบได้ดีแล้วเอาย่าไปอยู่ด้วยนะลูกเอ้ย
ประตูเปิดนะตอนให้แห่ เยี่ยตอนรับกูสดิบดีเลยสวัสดีครับมีใครอยู่บอ อันนี้อะไรอะ คอลัมน์ถอดรหัสจิตโดยหมอคงคา การบนบานศาลกล่าวกับผีสางนางไม้เจ้าที่เจ้าทางนั้นคล้ายๆกับการว่าจ้างในทางโลกผู้ว่าจ้างต้องตกลงกับผู้รับจ้างก่อนว่าจะจ้างให้ทำอะไรและตอบแทนด้วยสิ่งใดโอ้โหแม่ง การบนบานกับวิญญาณศาลเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ต่างกันขอให้ท่านจุดธูปเทียนถวายสักการะแล้วก็ ลงมือขอสิ่งที่ต้องการพร้อมสาบานว่าจะตอบแทนด้วยสิ่งใดจากนั้นหากท่านได้สมปรารถนาแล้วจึงค่อยถวายคืนตามที่ท่านให้สัตย์ไว้สิ่งที่ถวายคืนอาจเป็นพวกเครื่องเซ่นหรือการกระทำซึ่งแสดงให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นถึงความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่ต้องการให้ความปรารถนาสำเร็จผลโดยการรำถวายหรือเป็นหนึ่งในกิจกรรมยอดนิยมที่ผู้คนทั่วไปมักใช้บนกัน นะครับ ก็ นั่นแหละครับ ประกอบรูป ได้ยังอ่ะ แปะไหนอ่ะอันนี้ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ มันมีแค่เนี้ยยังรวบรวมไม่ได้อะเฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ เฮ้ยกระสือ โอ้โห มึงยังไม่อิ่มไก่ซอยจุ้ยอีกเหรอเฮ้ยนี่อะไรอ่ะบ้านผีโหดอุ้ย เชี่ยฮะ เฮ้ยอะไร อะไร โอ้ขังกูไว้เลยประเด็นน่ะใช่ป่าวะ เออเรียบร้อย ได้เลยครับ รูปถ่ายนางรำ ฮะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อกุญแจ โอเคเราได้กุญแจมาแล้ว อุ้ยเชี่ย มีดมีด มีด เออ โอ้โหแม่งตาแดงก่ำเลย
ตายยังวะ
เออตายยังวะกูเนี่ยตายยังวะ เก็บมีดได้ไหมโอ้โหไม่ให้มีดกูด้วย ขอบคุณ ตะปูสังขวานา <laughs> ไม่ใช่ตะปูสังขวานอนเอออันนี้ยาเม็ดลูกกร แล้วไงอ่ะคือกด R ค้างเพื่อใช้ไอเทม โอเค โอเค กูย่อง ฟัน แทง กูแทง หมดแล้วล่ะ น่าจะหมดแล้วล่ะ ไม่ใช่ผีอะของกูเนี่ยโหเดินวน ให้กูเดินวน โอ้โห แหล่งรวมซอยจุชั้นดี อันเนี้ย แหล่งรวมซอยจุเลย อันเนี้ย กูบอกเลย อร่อยแน่ ดูดแบบ อะไรวะเนี่ย สารแม่งเต็มไปหมดเลย โอเค มามั่วๆ กูมามั่วๆ เรามุดกลับไปดูดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เบญจภาคี อุ้ย กูได้เครื่องรางพระ ไอสัตว์ มาดิเชี่ย ผีกูก็ไม่กลัว ควรไปทางไหนวะเนี่ย อุ้ย ชิต มาเลย กูได้เบญจภาคีเลยนะเว้ย อุ้ย นี่ไง โอ้ ได้แล้ว มามั่วๆ กลับมั่วๆ ได้เฉย อุ้ย โอ้โห สุดยอด วาร์ปมั่วทีเดียวได้มาหลายยกเลย มา
โอเค มาเอาละ
โอเคมา ครับผม ครับ
ต้องทำไงวะเนี่ย
กูนั่นแหละ
ไหนดูดิ
ต้องทำไง ไหนดู
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
นี่เปล่าวะ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหน้าที่นี้
<coughs>
ช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเถอะ ข้าพเจ้าจะถวาย โหอะไรดีวะ
นั่นแหละ
โอ้ย
ถวายอะไรดี ถวาย ถวาย แก้บนแล้ว กูถวายเราไปเป๊กหนึ่ง เจ้าที่ปิดตากูอุ้ย มึงเป็นใคร อุ้ย โอ้โห นอนไส้ทะลักเชียโอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันนะครับผมสำหรับ อย่างหัวใจวาย EP 2 นะครับผม ส่วน Final Freddy เนี่ยก็จะมีนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้ลงรวม playlist เดียวกันกับ Freddy นะครับ ผมจะเอาไปรวมแยก playlist นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูFinal Freddy แยก Home Sweet Home แยกนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำเป็น playlist แยกนะครับผม แต่ว่าช่วงของรายการเนี่ยก็ยังเป็นช่วงเดียวกันอยู่นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้คงจะฮา กันไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย